ตอนหลังผมก็ กลับมาตอนนั้นพี่ยุทธก็เริ่มไม่ค่อยได้ทำกรง
อืม
ครับ
ก็เรียกพี่ยุทธกลับมาใหม่ก็เริ่มไปหานกมาเล่นใหม่ก็พี่ยุทธไปเจอเธออาไปเจอแหลม
นี่ไง เราเราไม่พูดถึงนกตัวนี้ไม่ได้นะเพราะบ้านนี้เนี่ยนี่คือหนึ่งในตำนานนกหัวจุกในกรุงเทพมหานครในเมืองไทยเลยนะเดี๋ยวเรามาคุยถึงไฮไลท์เจ้าเจ้าแหลมกันครับผม
ของเมืองไทยนะ
เอาละครับผมเราก็มาถึงอีกหนึ่งตำนานนก
ในกรุงเทพใช่
ตัวหนึ่งในกรุงเทพในเมืองไทย
ไม่พูดไม่ได้ตัวนี้
ใช่ที่มาที่ไปเนี่ยต้องถามเฮียเฮียง
เจ้าของ
ก็
ครับ
ก็คือนกไอ้แหลมชื่อแหลม
ครับ
แหลม
อ่าตอนนั้นผมก็จะมาเล่นนกพี่ยุทธก็เออพี่ยุทธถ้าเจอนกช่วยหาให้หน่อย
ครับ
พี่ยุทธก็ไปเจอไอ้แหลม
อ่า
ก็เลยเอามาให้เรา
ครับ
เราก็มาเลี้ยงเออพี่ยุทธก็บอกว่าเฮียงตัวนี้มีเราเลี้ยงสองคนนะก็คือถ้าเราเลี้ยงไม่ไหวก็มาให้เขา
อืม
เลี้ยงแล้วก็เออไม่เป็นไร แล้วก็เลี้ยงบางช่วงเราก็เอามาช่วยลาก
ครับ
จากที่นี่ไปที่ทำงานส่วนส่วนมากนกตัวเนี้ยเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วเราก็เริ่มเบื่อการแข่งขัน
ครับ อืม
ครับ
เพราะการแข่งขันมันเปลี่ยนไป
อืม
จากสมัยก่อนที่เราเล่นเพราะไอ้แหลมเนี่ยมันเป็นยุคอีกยุคหนึ่งแล้วเล่นอีกแบบหนึ่งแล้ว
อ่าครับ
อันนั้นจะเป็นสากลจ๋าๆละ
เออเราเราเราเสร็จเราก็แล้ว
อืม
ปุ๊บส่วนมากจะเป็นพี่ยุทธเลี้ยงพี่ยุทธก็เลี้ยงไปก็ประสบความสำเร็จนกตัวนี้นี่ใครไปอยู่ใกล้ไม่ได้ซึ่งอายุมันก็น้อยนะตอนนั้นที่ได้มา
อืม
ผมยังจำได้ครั้งแรก ครั้งที่ไปบ้าน ที่ได้ถ้วยใบนี้
อืม
ไปบ้านจอห์นสัน
จอห์นสัน
อืม
บอลสาสารอยู่เมืองกาญ
ครับเสียจอห์นสัน
เสียจอห์นสัน ทีแรกๆแกจะมาให้ ทีมพวกผมมาไปเป็นกรรมการให้ตอนหลังก็เปลี่ยนใจไปพวกหมู่บ้านนักกีฬามาเป็นกรรมการ
อืมทางพี่เชยวิกฤต
อ่า
ฉะนั้นเราก็บอกพี่ยุทธถ้าครับอย่างนั้นเสร็จเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปส่งได้ผมกับพี่ยุทธก็ไป
เพราะในสมัยก่อนนี่คือถ้าเป็นกรรมการเขาไม่ส่งนกกันนะ
เราเราลงมาระยะเราไม่ส่งอยู่แล้ว วันนายแหลมก็ถล่มทลาย
ขาดลอย
ก็ได้ทีหนึ่งมาขาดใครๆก็ยอมยอมอยู่เพราะไอ้แหลมเนี่ยเป็นนกที่เอาอย่างนี้ไม่ใช่เจ้าของเนี่ยเวลาไปสนามเจอยังชอบมันเลย
ผมได้ยินแต่เพื่อนๆแล้วก็ได้ยิน
เขาเชียร์มันก็มันร้องขาดใจ
ใช่
แม่งร้องลิกแม่งแขวนเถอะสัตว์แม่งยันจบ
เขาบอกว่าอย่าได้ไปซ่าแขวนใกล้มันถ้ามึงโดนมันลิกใส่นะ
เออ ตาย
มันจะหยุดเมื่อมันตีนกข้างๆเนี่ยจนถ้าอยู่เฉยๆมันไม่มันไม่ตีแต่ถ้าขยับตัวเมื่อไหร่มันตีต่อ คือมันดุมันตะบะมันแรงนกจริงๆตัวนี้ไม่นกเสียงใหญ่เป็นนกเสียงกลางประมาณเจ็ดสิบแต่แกนกับน้ำมันดีมาก
อืม แทงทะลุใช่ไหม
แม่งแทง
แล้วมันเป็นนกนกตะหวานนกดุนกโจมตี
อ่า อ่าเล่นแบบหยาบเลยใช่ไหม
ก็วันนั้นอยู่บ้านจอนสันปุ๊บนั่งกินโต๊ะจีนพี่ยับจอนสันปลัดอำเภอนั่งอยู่เขาโอ้โหนกเฮียงเออวันนั้นจอนสันขอผม
ครับ
จะซื้อผมว่าจอนสันมันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นกอายุยังน้อย
อืม
ผมก็เลยผมก็เลยพากลับ
ครับ
จอนสันว่าเราเฮียงนกอย่างนี้มีไหมวะมันก็ไม่ใช่หาง่ายๆนกอย่างนี้ผมถือเป็นนกนกยอดนก
อืม
ยอดนกเลย
อืม
คือผมเล่นจากพิยุทธมาเนี่ยคำว่ายอดนกเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวยอดนกของพิยุทธเนี่ยก็คือหนึ่ง ไอ้ว่าวที่ผมมารู้ไอ้จันดี
อืมอืม อืม
ของผมไอ้เทอร์โบ
ครับ
ไอ้แหลม
อย่างเจ้าแหลมอะครับใช้ใช้เวลาจีบนานไหมครับกว่าจะได้มาจีบเหมือนตัวอื่นไหมครับ
จริงๆนกตัวนี้อ่ะผู้ที่ผมรู้นะพี่ยุทธไปกับเพื่อนผมเนี่ยไปเจอเนี่ยเด็กมันก็ไม่รู้มันซ้อมมันซ้อมละมันซ้อมอยู่หน้าบ้าน
ครับ
จีบไม่นานคือเรื่องเสียงเราฟังรู้แล้วแต่ว่าใจเจยจะเป็นยังไงไม่รู้
อืม
ครับ
ครับ
คือซื้อนกเนี่ยผมจะแนะนำเลยคนจะเล่นนกซื้อนกที่เราแข่ง
ครับ
อืม
แต่แหลมซื้อนกที่บ้าน
อืม
ไอ้แหลมเนี่ยจริงๆเราฟังดูนกอย่างนี้ใจอย่างนี้อ่ะตีอย่างนี้เฟงอย่างนี้ แต่จะยืนจะยืนยกได้หรือเปล่าไม่รู้
เห็นแวว เห็นแววใช่ไหม
ต้องไปต้องไปลุ้นเอาก็ตอนนั้นเราก็เบื่อเบื่อเรื่องการแข่งขันเกมแข่งขันเราสู้เขาไม่ไหว
ครับ
อืม
เรายอมรับสู้เขาไม่ไหวเราไม่มีเวลาเลี้ยง
ครับ
แล้วก็เริ่มผมก็ไม่ได้อยู่ตรงโรงงานแล้วก็ไม่มีที่เลี้ยง
อ่า
อืม
นกตัวนี้สมัยก่อนมันก็สร้างชื่อมานิพนธ์ก็มาจีบนิพนธ์ตอนนั้นเข้าวงการใหม่
ครับ
อ่าอ่าใช่
พี่นิพนธ์พี่นิพนธ์ฟ้าใสเราเคยเจอท่านที่
อ่า
ตอน อี พี พี่ยุทธ
พิยุทธ
อ่าครับ
สวัสดีครับ ผมนิพนธ์อัศยกุลนะครับหรือ
พี่นิพนธ์
ที่เรียกว่านิพนธ์ฟ้าใส
ผมเนี่ยรู้จักพี่นิพนธ์ในฐานะเอ่อชื่อเสียง
รู้จักแต่ชื่ออ่า
ใช่ชื่อเสียงว่าตำนานแห่งสนามฟ้าใส
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนกตัวหนึ่งไอ้แหลมนั่นเองนะฮะนี่นะครับเจ้าของตัวจริงอยู่นี่ฮะใครเชยรัก
แกก็เข้ามาหาพี่ยุทธแกก็พี่ยุทธก็แนะนำมันก็จะหานกแข่งก็มีตัวนี้พี่ยุทธก็ไม่ใช่ของของเขาเป็นของเฮียงก็ไปคุยกับเฮียงก็มาคุยกับผม
อืม ตอนนั้นเขาทำสนามด้วยใช่ไหมครับ
เขามีสนามที่บ้านด้วยผมก็ผมก็นั้นเลยแบ่งแบ่งเข้าไปอยู่สี่
กำลังจะทำสนามฟ้าใส สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
อหือ
วันนั้นนะ
ในสมัยนั้น
คือไอ้แหลมเนี่ยแกจะแขวนไว้กลางบ้านเลยมีตัวเดียวมีตัวเดียวในบ้านเลย
อืม อืมอืม
วันวันที่เอาไปเปลี่ยนมือกูเป็นคนถือไปเอง
เหรอ
เออ
อืม
จำได้คุมผ้าไป แม่งเปิดมามีแต่คนจำโอ้ยไอ้แหลมไอ้แหลมไอ้แหลมวันนั้นแขวนปั๊บ แม่งร้องจากยกแรกยังยกชิงอ่ะแม่งร้องลิกร้องลิกแม่งแต่วันนั้น
คือคือไอ้แหลมเนี่ยมันมันมีปมด้อยอยู่นิดหนึ่งคือมันดังมันเก่งมาคนอิจฉาเยอะ
อ่าคนจ้องใช่ไหมครับ
จนจ้องเยอะ
อืม
วันนั้นได้ที่สอง แต่แม่งโอ้โหสุดมากอ่ะขอบอก
อืม
คือคือชนะชนะคนดูอยู่ที่ผมรู้
ใช่ คนแม่งดูกันแบบโอ้โหวันนี้ต้องที่หนึ่งเนี่ย
เขาเก่งขนาดนั้นเฮียตัดใจขายได้ไงครับ
มันมันหมดไฟแล้วอ่ะ
แต่พอขายไป เจ้าแหลมก็ยังเก่งอยู่นะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ
ไอ้แหลม
อืม
อ๋อ
ตัวนี้นี่แบบหลายมือมากเพราะว่าพี่นิพนธ์ใน
ไอ้แหลม พี่นิพนธ์
มา
ใน อีพี
ใช่
ที่เราไปไปหาพี่ยุทธมาอ่ะพี่ยุทธพิจิตรเราได้คุยเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ
ไอ้แหลมเนี่ย
อ่าหลังจาก
เจ้าแหลมเนี่ย
หลังจากที่เขาซื้อมาจากพี่เฮียงแล้ว
อ่า
ไอ้แหลมเนี่ยของพี่เฮียง
อ่าอ่านกตัวนี้กันหน่อย
ไอ้แหลมนี่เดี๋ยวกูเล่าก่อน
อ่ะ
วันที่เปลี่ยนมือไปไปที่เอ่อพี่นิพนธ์
พี่นิพนธ์
พี่นิพนธ์ครับ
นิพนธ์
ผมเนี่ยเป็นคนถือจากบ้านอาเองเลยถือไปไปสนาม
อืม
อยู่ผ้าคลุมเดินไปคนแม่งจำได้หมดทุกคนเลยว่านี่ไอ้แหลมแม่งเปิดมาปุ๊บไอ้แหลมไอ้แหลมแม่งงงเลยโอ้โหนกตัวนี้แม่งดังมากวันนั้นไปแขวนบนราวจำได้แขวนปุ๊บแขวนปุ๊บแม่งร้องยันจบอ่ะอืมร้องลิกร้องลิกแม่งไม่หยุดเลยไอ้แหลมถือเป็นนกดังในอดีตตัวหนึ่งเลย
หัวหินสบู่
นกตัวนี้เป็นนกในตำนานนะผมบอกได้เลยว่าผมได้ยินแค่ชื่อ
อืม
นกป่าทับสแกตัวนี้
เพราะว่ายุคยุค ยุคนั้นที่ผมมาเล่นก็คือยังไม่ยังไม่เล่นในกรุงเทพยังไม่ถึงแต่ได้ยินชื่อ
หน้ามันแตกนะหน้ามันแตก
มันเป็นนกป่าบินหน้าแหกกันเนาะแล้วยังไงครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอยู่นี่ได้ไงคนนี้
มันวิ่ง
ก็
คนนี้นี่คือมือสุดท้ายที่เลี้ยงเจ้าแหลมจนเสียจนตายเนาะยังไงพี่บอลลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับตายที่บ้าน ก็มีช่วงหนึ่งพอเฮยนิพนธ์เขาเลิกเขาขายไปให้เฮยศที่อยู่บางนา
อืม อ่ะยศ
อ่าเฮีย
เพื่อนผม
บางนา
สมยศเจ้าของสลาตันก็คือพี่นิพนธ์ขายให้เฮียยศบางนาไป
ใช่ลูก เฮยนิพนธ์ อาจจะแบบซื้อขายไงเราไม่รู้ราคาไม่ใช่
อ่ะไปจบที่เฮียยศ
อืม
ผมไปขอซื้อรู้ว่าไอ้แหลมอยู่ที่เฮียยศ
อืม
ผมก็ไปซื้อออกมาซื้อมาพร้อมกับแมคโคร แมคโครที่หนึ่ง
ไอ้แมคโครที่ได้ถ้วยพระราชทานที่หนึ่งที่เดอะมอลล์บางแค
กระบี่ไม่ใช่ครับแมคโครได้ที่หนึ่งที่หาดใหญ่กับกระบี่เดือนเดียวได้สองถ้วย
อ๋อคนละแมคโครโอเค
ที่หนึ่งถ้วยพระราชทานใช่
อืม
ครับผมก็คือเอานกเอาเจ้าแมคโคร
ซื้อออกมาคู่หนึ่งไอ้แมคโครกับไอ้แหลม
กับแหลมออกมาจากเฮียยศ
ใช่ใช่ครับ ใช่ซื้อมาเอาถ้วยมาด้วยนะถ้วยขนมาทั้งบ้านเลย
เพราะว่าอะไรครับที่ตัดสินใจเอาเจ้าแหลมมาตอนนั้นแหลมยังแข่งได้อยู่ไหม
แข่งได้อยู่แข่งได้อยู่ครับเพราะผมไปไปซ้อมแอบไปอัดนกบ้านพี่หมูจูลี่
อืม
อ๋อพี่หมูอ่ะ
อืม
บอกเอานกป่ามาซ้อมมาแขวนที่บ้านแก
เอาไอ้แหลมไป
เอาไอ้แหลมไป
โอ้โหหยาบมากเลยนะ หยาบมากเลยนะ
พี่หมูแกรู้จักพี่หมูแกรู้จักแต่
เหมือนเอาเอามือปืนไปสาดกัน
ตอนนั้นพี่หมูกลับมาเล่นใหม่ๆไงก็เลยไปแกล้งแก
อ๋อ อืมอืมอืม
ผมบอกนกป่าผมดักได้ครับ ก็ลิกบ้านพี่หมูอะ
เพราะพี่หมูเองก็สนิทกับทางบ้านอายุธเหมือนกันเขาก็รู้
พอบอกพอตอนหลังบอกว่าเฮ้ยบอล เลิกเลิกเลิกเอานกลงไปกินข้าวดีกว่า
โอ้โห คือผมได้
เพลงเพลงป่ายแหลมมันเป็นเพลงเหมือนเพลงเฉพาะตัวของมันแล้วมันเป็นนก
ครับครับครับมันร้องตามไม่ได้ครับ
ป่าเนี่ยมันเป็นนกที่ลบสองเพลงมันไม่ได้ลบเพลงเดียว
ครับครับ ก็มันแข่งครั้งสุดท้ายที่เทิดไทยฝนตกนั้นนะผมร้องลิกร้องลิกร้องลิกแต่ว่าพายุมาก็เลยเยอะเลิกก็เก็บครับแล้วตอนนั้นพอนั้นเขาเปลี่ยนมือมาที่ผมผมก็
อืม
ผมไม่ชอบแข่งแล้วตอนนั้นผมไม่ค่อยว่างผมก็
อืมเลี้ยงฟัง
ฟังเล่น
พาไปตามบ้านคนอื่นนั่นแหละไปอัดนกเขา
อ๋อ หยาบคายมากเลยอ่ะเอาไปถล่มบ้านเขา
ไม่มีมีคลิปเหลือไหม
ไม่มีมีรูปแต่ไม่มี
เนี่ย
มีรูปเนอะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอารูปไอ้แหลม
คลิป
คือ
ให้ดู
คือเหมือนไปจุด
ไอ้แหลมนี่เป็นหัวปีเลยนะ
ไปจุดประทัดโยนในบ้านเขาอ่ะ
ทรงมันเป็นหัวปีเลยแหละ
ใช่เพราะผม
ใช่ส่งเป็นปีกล้วย
ได้ยินชื่อนกตัวเนี้ยจากเซียนนกหลายๆท่านนะคือต้องพูดถึงอ่ะเป็นอีกหนึ่งนกในในกรุงเทพนะที่
นกในตำนานอ่ะ
ที่กวาดรางวัลแล้วก็เป็นเป็นตำนานที่เซียน
อืม
ต่างๆให้การยอมรับโดยเฉพาะเซียนเก่าๆที่เล่นกันมา
ราคาเท่ากระบะคันหนึ่งอะตอนนั้น
เสียงไม่ได้ไม่ได้จัดว่าเสียงดีสุดแต่ว่าเป็นนกที่ถ้าร้องถ้าเล่นแม่งกินหัว
อ่า
อืม
ครับ
นกเสียงดีกว่านั้น
สำนวน
โหมันแก่
มีแต่ว่า
มีมี
มากนะ
ไม่ครบ
มีมีมี
ส่วนใหญ่จะร้องไม่ครบ
มีพวกขยมพี่พี่โบดอนเมืองพวกนี้เสียงดีกว่า
เดี๋ยวค่อยดู
อ่าไอเข็มเงิน
เฮียรักพวกนี้มี
อ่า
ไอเข็มท
ใช่
ไอ้พวกนั้น
อง
ใช่
มันเป็นนกเสียงใช่ไหม
ใช่นก
เดี๋ยว
แต่
เสียง
ไอจันดี
ค่อย
ขอ
พี่เฮียงเมื่อก่อนพวกนี้เสียงจะดีกว่าไอแหลมแต่ว่า
ครับ
แต่พอขึ้นราวแล้วแม่งสู้ไอ้แหลมไม่ได้
ตะบะ ตะบะ มันกดนก มันกดนกมันอาละวาด
รุ่น
พี่บอลพอจะบอกได้ไหมมาจบที่พี่บอลเท่าไหร่ตัวนั้นน่ะ เจ้าแหลมอ่ะ
ผมไปแหลมผมซื้อแปดหมื่นแปดนะครับใช่แล้วก็แมคโครก็ประมาณประมาณแมคโครถูกกว่าครับ
อืม ก็เหมามาสองตัวก็หลักแสนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าซื้อมาก็ไม่ได้แข่งเลยก็มาเลี้ยงที่บ้านกะว่ามาฝึกลูกนก ฝึกไม่ได้
ตอนนั้น
ไม่ได้ไอแหลม
<laughs> ฝึกไม่ได้
เพลงแม่งยากเหรอเพลง
รู้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
มันยากเหรอ
ทางคาตีนเลยไอแหลมเนี่ย
มันร้องไม่ได้มันอัด มันมัน
อ๋อเข้าใจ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 
กระทืบพังคาพื้นเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อ จะบอกเพื่อนๆว่าการฝึกลูกนกหรือให้ลูกนกก๊อปน่ะถ้าแม่งนกดุมากๆอ่ะลูกนกจะไม่กล้าก๊อปไม่กล้าร้อง
ใช่
ไม่ได้
การที่ให้เป็นนกครูมาฝึกอ่ะมันมันต้องใช้
อ่าร้องเรื่อยๆ
ไม่ใช้ตะบะกดอ่ะเออนกร้องสบายๆร้องทั้งวัน
อืม เหมือนนกบ้านมึงอะใช้ได้ทุกตัว นกกูอะ
มิตรภาพติดปีก